โอ้โหตัวแพงเลยอะ76โอ้คิวสวยดิตรงนี้คิวสวยอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห400นะครับโอ้โหคิวไหลอีกนะครับ โอ้โหงานนี้ถือว่าคุ้มเลยนะบอกได้คำเดียวว่า งานนี้คุ้มแล้วนะครับกำไรแล้วนะครับเพื่อนๆมาดิ นะครับ โอ้โหซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์ เขาว่ามันไหลดีจริงหรือเปล่านะครับแต่มันก็เรื่องจริงนะ จังหวะนี้ผมเล่นตอนเช้าๆด้วยนะครับประมาณ9โมงนะครับสายแล้วนะครับ600นะครับผมมาเหลืออีก5 free spin นะครับ คูณ14ด้วยนะ นะครับผมมาก็ นะครับผมมาก็กล่าวสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับมาอยู่กันที่ค่าย PG อีกแล้วนะครับในเกม นี่เลยนะครับ โกอะไรนะนี่ครับผมมาเกมรูปเหรียญนะครับเพราะว่า มีคนคอมเมนต์มานะครับบอกว่า ตัว Y มันไหลดีเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาถึงนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อ free spin เลยแล้วกันนะครับก็ ฝากกดถูกใจด้วยแล้วกันนะครับ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับขออนุญาตจัดเลยแล้วกันนะครับ คือผมมีทุนมา500ฮึบโอ้โห scatter มา5ตัวนะครับ12 spin นะครับคือ วัดกันไปเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆมาสวย ตัวคูณมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆตามที่เราได้เลยแล้วโอ้โหพลาดว่าวไป2แล้ว มา10หน่อย ไม่มา สวยขอไหลแบบยาวๆหน่อยโอเคมาสวยครับ ฮึบตัว Y มาสวยตัวนี้ Q J 10โอ้โห10ไม่ไหลมา อันนี้10ไหลแน่นอน โอ้ยคูณ8แล้ว แม่ เกือบไหลแบบยาวๆนะครับจะคุ้มหรือเปล่านะ300นะครับเพื่อนๆก็ ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม มันไหลหรือเปล่าเขาว่ามันไหลดีนะโอ้โหตัวแพงเลยอะ76โอ้คิวสวยดิตรงนี้คิวสวยอ่ะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห400นะครับโอ้โหคิวไหลอีกนะครับ โอ้โหงานนี้ถือว่าคุ้มเลยนะบอกได้คำเดียวว่า งานนี้คุ้มแล้วนะครับกำไรแล้วนะครับเพื่อนๆมาดิ นะครับ โอ้โหซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์ เขาว่ามันไหลดีจริงหรือเปล่านะครับแต่มันก็เรื่องจริงนะ จังหวะนี้ผมเล่นตอนเช้าๆด้วยนะครับประมาณ9โมงนะครับสายแล้วนะครับ600นะครับผมมาเหลืออีก5 free spin นะครับ คูณ14ด้วยนะ ฮันแน่ มาอีกครับไหลมาอีกขอไหลหน่อย เหลืออีก1ครั้ง48โอ้คิวมาสวยอะไรไหลอีก10ไหลนะครับดอกนี้10มา โอ้โห มาดิเอแถวแรกหน่อย ได้อยู่นะครับ <laughs> อีก185บาท อะไรครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้โหนะครับมา ซื้อไป300ได้มา900นะครับก็ถือว่ากำไรนะครับ600แล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปนี้ผมขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับมีมา500นะครับได้มา600แล้วนะครับ ก็ถือว่า คุ้มอยู่นะครับส่วนใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ